น้องญี่ปุ่นลูกศรพ่อฤาษีครับวันนี้ก็
มา
โดนบาดนะโดนทำร้ายมานะครับ
โลกนี้ไม่มีอะไร แน่ นอนโลกเราคือโรงละคร มีไฟกองฟอนเหมือนบ้าน ร่างกายของเรา ตายแล้วก็เผาเป็นเถ้าเป็นถ่านเมื่อจบบทบาทชาติเวรสงสาร ปิดม่านแสดงละคร กรรม ละครชีวิต ที่คิดก็น่า นา มีทั้ง บทบาทหัวเราะร้องไห้ ประจำหันมองคนอื่นเห็นเขาชื่นฉันกลับต้องช้ำฉากชีวิตฉันมีสี ดำโศกาน้ำตาเปียกหมอน โลกสรรสร้างฉันขึ้นนั้นเหตุใด สาดเนื้อเลือดเจือ ลงไป จนเต็มดวงใจ ทั้งคน
ขอบคุณมากครับ
สรรสร้างความรักมาให้กัดกินใจฉันจนกร่อน ต้องใส่หน้ากากออกฉากหลอกล่อนเล่นเป็นละครบทเจ้า นาง
โอ้โหสุดยอดครับสำหรับน้องญี่ปุ่นลูกศรพระฤาษีครับกับการแสดงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับใจพี่ใจน้องเนี่ย
ทำไมกัน ชีวิตของพัชรีคนนี้ เพชรรินคนนี้
รับบทเป็นฝาแฝดกับน้องขวัญใจนะวันนี้
ทำไมชีวิตถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
ตีกันยับเลยสภาพเป็นอย่างที่เห็นเลย
อยู่ที่บ้าน ก็เหมือนกับนรกทั้งเป็น ยังต้องมาเจอเรื่องราวร้ายแรงแบบนี้อีก ไม่อยากเกิดมาเป็นแบบนี้เลย ละครชีวิตคิดก็น่า มีทั้งบทบาทหัวเราะร้องไห้ ประจำหัน มองคนอื่นเห็นเขาชื่นฉันกลับต้องช้ำฉากชีวิตฉันมีสีดำสองกาน้ำตาเปียกหมอน โลกสรรสร้างฉัน ขึ้นนั้นเหตุใด สร้างเนื้อเลือดเจอ ลงไป จนเต็มดวงใจ ทั้ง ก้น สรรสร้าง ความรัก มาให้ กัดกิน ใจฉันจนกรำ ต้องใส่หน้ากากออกฉากหลอกล่อ
เสียง
เล่น เป็นละคร บทเจ้า นาง ตา
โอ้โห สุดยอดขนลุกครับ สุดจริง สุดจริงครับฉากนี้นี่คู่แฝดเข้ามาแล้ว นางร้ายบ้านลมมันจะล่วงทองนะครับ
มาแล้วครับ นางมารร้าย เพชรลี
โอ้โหเพชรลี
อีเพชรดุ้ง
ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะ
ตายแล้ว นี่เราเล่นลิเกแล้วคนอดผีเหรอ อีเพชรดุ้ง หน้ามึงไปโดนอะไรมาเนี่ยทำไมถึงน่าเกลียดน่ากลัวขนาดนี้
โอเคครับ ฝากติดตามใน
พัชรี เธอไม่รู้จริงๆเหรอ
ลิเกสมยศลูกอ่างทองด้วยนะครับมีไลฟ์สดทุกวันนะครับที่มีงานนะ
ว่าพี่ไปโดนอะไรมา ไม่รู้นะสิ ถ้าไม่รู้พี่จะบอกให้ก็ได้ทำไมที่หน้าพี่เป็นแบบนี้
ติดตามได้ทางเพจลิเกสมยศลูกอ่างทองแล้วก็ตามติดวงดังของเราก็จะมาให้ชมเป็นระยะนะครับ
เพราะว่าหมามันกัดยังไงล่ะ อีแน่ ลงมานี่ ท่านถ้าว่าพระองค์ท่านไม่รังเกียจสาวชาวป่าอย่างหม่อมฉัน หม่อมฉันก็ยินดีเพคะ
แม่หญิงที่อยู่กับบ้าน
มาจ้า
เฮ็ดงานบ่ขานบ่นายตังข้าวตักน้ำปั่นได้
ปัดข้าวฉบับลูกอ่างทองกันครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับ
ตังข้าวตักน้ำปั่นได้ ร่วมแรงกันหลายพร้อมใจก็สิหา ร่วมแรงกันหลายพร้อมใจก็สิหา แม่นางนงเนยตามเชยเจ้าแพละหง สองมือเจ้าจีบกระดง งามเป็นวง ชดชอ แม่นางนงเนย
จ้าจ้า
สามเชยเจ้าแพละหง สองมือแม่จีบกระดง งามเป็นวง ชดชอ
ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันฝัด พระพายก็เริ่มโบยพัดละอองข้าวฝัดปลิวไป ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันฝัด พระพายก็เริ่มโบยพัด ละอองข้าวฝัดปลิวไป ยำสุริยายำแสง ฟ้าแดงตะวันคล้อยต่ำกินข้าวอิ่มแล้ว น้องแก้วก็เรียบอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามล้ำมาคอยพี่ตามมาสัญญา
ม่านเนื้อเขาเล่นลำวง แป๊บมงสนุกเฮฮา น้องบอกจะผัดหน้าขาวสาวยักคิ้วลิ้วตาเสียงดนตรีก็ขึ้นดังก้อง
เสียงดนตรีก็ขึ้นดังก้อง
ทิ้งน้องน้อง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 คิดแต่มาแล่เล่นต้อยคิดต่อยมาแล่เล่นแต่ ปาตีละแม่นโทนโทนโยนปาตีละแม่นโทนโทนเสียงกองโยนเย้าใจ เหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉน
เหตุไฉน
น้อง
จึงบ่มา เบิ่งไปทางทิศใต้ ผู้ใดเดินมากะละว่าเสียงยำใบไม้นึกว่าพี่อายมา ที่แท้ก็ควายสีขาว บ่แม่นพี่ยาของเฮา
ม่านเนื้อเขากันจริงลิ้นยิงตวัดถึงหู น้องบอกจะพัดหน้าไว้ รอพี่รักน้องไปนั่งดูไปหลงเสน่ห์ลิเกลงใน
ไปลงเสน่ห์ลิเกดงใน
ทิ้งน้องน้อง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 คิดแต่มาแล่เล่นต่อยคิดต่อยมาแล่เล่นแต่ ปาทีละแม่นโทนโทนโยนปาทีละแม่นโทนโทนเสียงกองโยนเย้าใจ เหตุไฉนน้องจึง
จึงบ่มา
เหตุไฉนน้องจึง
จึงบ่มา
น้องหลอกให้พี่มาหาพี่อยากต้องยืนเจ็บใจ
แต่มาเล่นตรอย ตรอยมาเล่นแตร
ปาตีละแม่นโทนโทน
ฟ้าที่ละเมนทอนทอน
เสียงกองโยนยาวใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มา เสีย งฟองโยนเยาใจ
โอ้หวานเจี๊ยบ
เหตุไฉนน้องจึงบอกมา เหตุไฉนน้อง จึงบอกมา
โอ้โหหวานเจี๊ยบแล้ว ระบำฝัดเจ้าฉบับลูกอ่างทองนะ สุดยอดเลยน้องกองน้องญี่ปุ่นนะครับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะฮะ